มัดผมเนี่ยมัดผมน่าจะช่วยให้ชัดขึ้น
อ๋อแต่ต้องใส่หมวกไม่ใช่หรอ
อ๋อใส่หมวกเหรอ
เออฉากนี้ก็ใส่หมวกไปหรือไม่ต้อง
เออ ฉากนี้มันใส่หมวกเว้ย
มัดผมมัดผมตอนฉากใส่หมวกใส่หลุด
ได้ได้
ประมาณนี้
นี่
ไหนท่าไหนวะที่บอกกันเมื่อกี้
นี่นี่ มันหันหน้าหันหน้ามาหนัง
คือหันหากล้อง
ไม่ใช่เอออย่างเงี้ย
หรือว่าถ้าเกิด
มีเลือดกระจายไหม
ถ้าเกิด
อยากบีบเหลือเกิน
ท่าที่แม่งฟันแล้วอะ
โอ้เฮ้ย
ปึ๊บแล้วก็ปลายดาบ
จะเอาไงวะฮะ
ไปกล้องแล้วมีเลือด
เมื่อกี้มึงชนกูเหรอ แม้ไม่คด หนึ่งน้ำในน้ำใจคนเอ้าก่อนเฮียอะไรเนี่ย อ้า
เนี่ยเนี่ยฝาก ฝากลง
เฮ้ย
อยากอยากได้ผ้ามาลองกล้องสักตัว
เสื้อกูเลย
ถึงเถาวัลย์พัน
เฮ้ยได้ปะ มันดูแบบประดิษฐ์ประดิษฐ์นิดนึงอะเอาให้มันแบบว่า เออซ้อนๆแบบเฉียงเฉียงสับสับใส่กันอะเออหักหักไปอันหนึ่งก็ได้อะไรเงี้ย
มอนมองแบบดูดูได้
มีป่ะ
มันจะมีฟัน หรือต้องเป็นกระดาษ
เข้า
วัดวัด
ลุงลุง ลุงเข้าเฟรมครับ
วัด
เพลงดาบล่องน้ำหา